ภาพถ่ายแบบนี้ เขาสร้างกันยังไง ไปดูกันเลยครับ
อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Bing ครับ B I N G จากนั้นกดค้นหานะครับ ให้เราติดตั้ง Bing Chat นะครับ ตัวนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดต เดี๋ยวผมอัปเดตก่อน สำหรับใครที่ยังไม่ติดตั้งก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอพอเสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรม Bing ขึ้นมา จากนั้นเมื่อเราอยากได้ภาพวาดสวยๆจาก เอ ไอ นะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่งนะครับ ให้ตัวแชทของ Bing เนี่ยทำภาพให้เราเลย เช่น ช่วยนะครับ วาดภาพผู้หญิงโบราณนั่งอยู่บนเรือที่สร้างจากทองคำ หลังจากนั้นเราก็กดส่งคำสั่งครับ รอการตอบกลับของ เอ ไอ นะครับ และนี่ก็คือภาพที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ถ้าเรายังไม่พอใจนะ ยังไม่สวยพอเนี่ย เราก็พิมพ์ใหม่นะครับ ส่งครับ รอให้บิงสร้างภาพอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเราก็จะได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็ว่ากันไปครับ มันขึ้นอยู่กับการออกคำสั่งของเรา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะค่อนข้างที่จะเป๊ะกว่าภาษาไทย ลองเอาไปทำดูนะครับ
หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าสาระในเพจนี้น่าสนใจก็กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมในคราวต่อไป สวัสดีครับ